นี่นะคะจากอาซากุสะที่เราอยู่ตรงนี้นะกำลังจะไป Ueno 170 เยนค่ะ
โอเค
มา ขอบคุณค่ะ
receipt
ไป
ไปกัน
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ออกจาก subway มาเรียบร้อยเนาะมาที่สถานีใช่แล้วก็ออกมาตามทางนะคะ
ใช่ Ueno Station
ทางออกหมายเลข
อืม
7ก็จะมีป้ายพูดมาเรื่อยๆแหละว่าเป็น
ใช่
Ueno Park นะคะ
หาง่ายค่ะไม่ต้องกลัว
นิดเดียวแล้วก็ถึงเลยมา
ว้าว
ว้า ว
ดูหัวซะก่อน
Ueno パークนะคร
ถึงแลั้
บ
ว
เขาเป็นชื่อไซโกทาคาโมริ
ไซโก้ทากาโมริ
โอ้นี่นะคะ เป็นแบบเหมือนบุคคลสำคัญเนาะของเมืองนี้เพราะว่าเขาเคย
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาเป็น politician
นักการเมือง
ตำรวจ
อืม
อ๋อ politician เป็นนักการเมือง
ใช่ครับ
<laughs> เหมือนนักการเมืองสมัยช่วง
ช่วงเอโดะ
เอโดะ
ตอนเปลี่ยนเมจิเงี้ยค่ะคุณผู้ชมก็เหมือนเป็นคนสำคัญคนนึงแหละ
ชื่อเสียงมากๆไซโกซัง
มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ขึ้นมาที่สวนก็จะเจอเขาก่อนเลยคนแรก
ค่ะคุณลุงคนจูงหมาคนนี้แหละค่ะ
<laughs>
<laughs>
ไปเข้าไปใน park กันต่อ
โอเค
นี่คุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Ueno Park เนาะแล้วก็พอดีนี่เรามี
ใช่ครับ
Pocket Wi-Fi จากซามูไร Wi-Fi
ข้อมูลทันด่วนจากซามูไรไวไฟ
ค่ะแล้วก็
เร็วๆที่สุด
<laughs> เราก็เลยได้รู้นะคะว่า Ueno Park เนี่ยเขาเป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่ที่สุดของเมือง Tokyo
อืม
จริงๆเขาบอกว่าสมัยก่อนตรงนี้เขาเคยเป็นวัดมาก่อนด้วย
ใช่มันเคยมีวัด
เป็นวัดคันเอจินะคะแต่ว่าต่อมาก็เขาก็เลยทำเป็นสวนสาธารณะแทน
เขาบอกว่าวัดคาเนจิเนี่ยคือเขาตั้งไว้ที่นี่เพราะว่าที่ตรงนี้อ่ะมันเคยเป็นทิศของแบบเหมือนปีศาจอะไรเงี้ยเหมือนสิ่งไม่ดีจะเข้ามาเขาก็เลยตั้งวัดนี้ไว้แล้วก็เหมือนแบบแก้เคล็ดอะค่ะคุณผู้ชมแต่ช่วงหลังเหมือนจะโดนล้มใช่ไหมวัดอะเหมือนจะโดนทำลายไป
ก็เลยทำเป็นสวนสาธารณะ
อืม
แล้วก็ภายในเขาไม่ได้มีแค่ park อย่างเดียวนะเขายังมีสถานที่สำคัญอีกเยอะแยะเลยเป็น
ใช่ครับ
museum
Museum
มีพิพิธภัณฑ์
National Museum
Tokyo National Museum นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีแบบเป็นสวน บัวเป็นสวนอะไรอ่ะด้านในก็จะมีคนแบบนักท่องเที่ยวแล้วก็มีคนญี่ปุ่นเองด้วยแหละมาพักผ่อนกันอยู่ในสวนเนี่ยเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ม
เราจะได้ดูไหมสวนีบัว
ซากุระシーズンมีทั้งหมดซากุระนะ
โอ้นี่
มีทั้งหมดซากุระ
เส้นที่เรากำลังเดินอยู่นี้นะคะมันเป็นต้นซากุระช่วงหน้า blossom นี่คือแบบ
ใช่ครับ
ดูมันผลิสิคุณผู้ชม
สวยมากปิ๊ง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 
มันชมพูไปหมดเลยอ่ะ
<laughs>
ใช่หมดเลยนะนี่ซากุระโรด
มีศิลปินอะไรอย่างนี้มาเยอะ
สลาปิน
ใช่เพราะว่าเขามี museum เกี่ยวกับ
ใช่
art อยู่ตรงนี้นะคะโอเคงั้นก็ต้องขอขอบคุณอินเทอร์เน็ตจากซามูไรไวไฟ
ไป
Yes
ไปดูในสวนกันต่อ
โอ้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  เยอะมากๆโอ้เยอะมากๆ
สุดยอด
This is the Japanese commercial song. From this one to this one, to this one, and return. Very simple. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
ありがとうございました。
<laughs> มีส ตาร์บัคเลย
So this is the artist. Art.
สวนแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใจกลางเมือง ที่ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนที่อยู่ในเมืองแล้ว ด้านในนะคะยังมีพิพิธภัณฑ์และมหาวิทยาลัยทางด้านศิลปะอยู่หลายแห่ง และภายในสวนแห่งนี้ยังมีบรรดาศิลปิน ที่มาแสดงงานศิลปะด้านต่างๆ มาหมุนเวียนสับเปลี่ยนให้เราได้ชมกันอีกด้วย ช่วยสร้างความเพลิดเพลินและทำให้บรรยากาศของสวนแห่งนี้ดูคึกคักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็ยังมีเป็นสวนสัตว์ด้วย
Ueno ซู
นี่อยู่ตรงนี้
มี パンダ
เออเขามีชื่อเสียงในเรื่อง
เห็นปะ
น่ารักน่ารักパンダนะ
มีแพนด้า
มีหมีแพนด้าอยู่ตรงนู้น
パンダ
เห็นป้ายอยู่เนาะ
วันนี้มา
Save the Panda
ปิดแล้ว
แต่วันนี้ปิดแล้ว
เปิดไม่เปิดวันจันทร์
วันจันทร์ปิด
วันจันทร์ปิดอ๋อ
อ๋อปิดวันจันทร์
โอเค let's go.
ตรงนี้มันมีเหมือนคล้ายๆเป็นโทริใช่ไหมคะเป็นเสา
อืม 鳥ใช่ ใช่
สี
สี
鳥
แดงเรียงกันอยู่ข้างในเลยมาถ่ายรูปกันดีกว่าอาเฟสด้วย
แดงอ่ะเข้าไปลึกเลย ไป
ซามูไรไวไฟ
โอเค
อยู่ไหน
good
อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ บัว ข้าวเย็นข้าวเย็นนี่มันกินเนาะอันนี้เดียว
ปลาหมึก
อุ้ยนี่มีปลาหมึกด้วย
あー、イカ焼き。トウモロコ。あー、ハス。
เนี่ยคนไทยกินด้วย
あー、本当に銀ด้วย
ใช่
เม็ดบัว
แบบนั้นอะ
อ่า
ไทยกิน แต่ใหญ่มากๆเลยนะมันเป็น
ใหญ่มากๆเลยนะ
มันไม่บานเหรอมันไม่มีดอกบัว
นี่เนี่ยไปนี่
สระแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าบ่อน้ำชิโนบาสุ เป็นสระบัวขนาดใหญ่ที่รายล้อมด้วยต้นซากุระ ซึ่งช่วงซากุระบานจะเป็นช่วงที่มีผู้คนเดินทางมาเที่ยวชมสระแห่งนี้มากที่สุดค่ะ
อ๋อปลาด้วย
อุ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
แค่ย่างนะ
อร่อยมาก
โอ้แบบ MK เมื่อวานนะ
วัดเบนเทนโดเป็นวัดที่มีอาคารทรงแปดเหลี่ยมถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเทพเจ้าเบนเทน เทพแห่งการพยากรณ์สุขภาพดนตรีและความรู้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เที่ยวที่ Ueno พาร์คเรียบร้อยแล้วนะคะสวนสาธารณะ Ueno เนาะแล้วตอนนี้เรากำลังเดินมาตามทางมาขึ้น
ก็เดินมา ขึ้นรถไฟที่สถานี
รถไฟ subway นะคะที่ Ueno
ฮิโรโคจิ station
ฮิโรโคจิ station นะคะเพื่อที่จะไปสถานที่ต่อไปเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะตามมาเลย
ค่ะติดตามแฟนเพจรายการ Daisuki Samurai Japan และอัปเดตการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ที่เว็บไซต์ samuraijapan.tv และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกด Subscribe ที่ลิงก์นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ